กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่ แปดสิบสอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ บัดนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบสอง ที่ข้าพเจ้าพระสินทรัพย์แสงสีขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนัมมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต คุเนหิทรามาโน ธานิปรมิหิจติสติยาวะชีวัง อหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโต ปูเชมิ รัตนัตตยังธัมมังจารามิโสตินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตราคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันสุสังฆโมคทัง สักเคกาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจคาเมตารุวนาคาไหเนเคหวตุมหิเกเตภูมาจยันตุเทวาชาลตะละวิสเมยขะคันธปนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมสวนากาโลอายัมปทันตาธัมมสวนากาโลอายัมปทันตาธัมมสวนากาโลอายัมปทันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพภคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนพุทธสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนพุทธวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนพุติภูตสุสีลทิติเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสัมโมสาริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายายุตตคุณโยคสวะสัพพวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเทวยธาติทันเตเอกังวินาตทิตะเลสัมมาสัมภเวนะโลเกกะทาจิจจิเรนจปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติตุตสัทธังวิญญูหิปันทิตชเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกทันจุปลปนิยังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวาชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมานาสิสุทธภาสาทฐานังปุญญาติกานามาสามุตตมนะภูมิปุณณภูมังทุกขาปะมุจจนมุขาสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานาสจิกิริยายุปนิสยทังสัมมากิเลสมาลโสธนาสิริยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปานิหิจาปิสรนังขมณียเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเจมจาปิสัสตังสุภสนจิตตาตถานุปาริยาสทารตาจาปุญเยนะตถาสุขเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจัสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมาวินยามหิวมานภูโตโลกุตราปิสมโยนิยโตสุโภจังตัสโสปันติสยจยายะอายัมปิโหตุวัตุตเยปริจิตโตสุปสะคราโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถาในพระนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสโยจักขุมาโมหมลาปกโตสัมมังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสปะสาวินิโมจยันโตปาปิสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังสินสนมามิโลกัสนาทันจวินายกันจาตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุธัมโมทะโชโยวิยาตัสสะสะตุสเสติโลกัสสวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมตราสตาริสัตโวสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังสินสนมามิโมหปทาลังอุปสันตถาหังตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนโตสัทธัมมเสนาสุกตานุโคโยโลกัสสปาปูปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังสิรสนมามิพุทธานุพุทธังสมสีละทิฏฐิงตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนโมนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาเตสวะเตนิทานะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธิละทิฏฐิโนนะโมโอมาตยารัตสะรัตนัตยสสาทุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตุติยสปินะโมการปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปตวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตติงปจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิตาสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังสัสนายาภิกขุสังขันจะอัตโคจตุนังสุทาวากสกายิกานังเทวานังเอตตะโหติอยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตติงปจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิตาสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังสัสนายาภิกขุสังขันจายานุนามยาปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาพุเสยามติอัตโคตาเทวตาสยธาปินามาภลวาปุริโสสัมมาชิตังวาภาหังวาสาเรยะปสาริตังวาภาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุตาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังติกาโคเอตาเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิมหาสมโยปวันสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทกิตาเยวะอปราชิตสังคติอัตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาตหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมกังสุขถาสิวะเนตานิคาเหตวาอินทรยานิรัคันติปติตาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวะปลีคังอินทขีลังโอหจมเมชาเตจารันติสุทวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนคติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังอาคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปยภูมิวหายมนุสังเตหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทาสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังศาสนายาภิกขุสังคัญจายเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานัง เอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยธาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยธาปิมยหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเตสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนาสิกโรสัพพสิสามิติเอวัมพันเตติโกเตภิกขุวะโตปัจจโสสุภวะเอตตโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยตภุมาตถาเสตายเยสิตาคิริคาพลังปหิตาตาสมาหิตาปุถุเสหาวสาลีนาโลมหังสัพพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมลาวิลาพิญโยปัจจสเตยตวะ วะเนกาปิลวัฏเวตาโตอามันตยิสทาสวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาตาภิกโวเตจะอาตปามะกรุสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานัสสนังอภิเกสัตมาตาคุงสหสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหสานังอมนุสานามัตสุงอเปเกนันตมัตคุงทิสาสภาพุตาอหุงตาจะสาพังอภิญญายะวะวะกิตมาจาคุมาตาโตอามันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตาภิกโวเยโวหังกิตเยสามิคิลาหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยักขาภูมากบิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกขโมภิกุณสมิติวนัง จัสสหัสสะเหมวตายคานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกาโมภิกุณสมิติวนังสาตกิลาติสาสหัสสะ ยักขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกุณสมิติวนังอิเจเตโสลาสสหัสสะยักขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกุณสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกุณสมิติวนังกุมพิโลราชกหิโกเวปุลสนิเวสนังพิโยนังสตาสหสังยคานังปริยุปัสสติ กุมพิโลราชกหิโกโสวะคสมิติมนังปุริมาจติสังราชาสตาลโตปัสสติคันธปานังอธิปติมหาราชายาสติโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกาโมภิกุณสมิติวนังทักขีนันจติสังราชาวิรุลโหตปัสสติกุมันทานังอธิปติมหาราชายาสติโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปลา อิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุณสมิติวนังปัจฉิมาจาติสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสติโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุณสมิติวนังอุตตารัญจาติสังราชากุเวโรตปัสสติยาคานังอธิปติมหาราชายาสติโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกุณสมิติวนังปุริมาติสังตตาลโตทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังสีสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาตันทลมนะอทังสุวเนกปิลวัตเวเทสังมายาวิโนทาสาอากุวันจานิกาสถามายากุเกนตุเวเกนตุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามาเสโสจักินุคันทุนิคันตุจัปปนาโทโอวมัญโยจเตวสุโตจมาตลิจิตตเสโนจคันทโปนะโลราชาสโนสโพ อากูปัญจสิโคเจวติพลูสุรีวาจาสาเอเตจันเยจาราชาโนคันธปาสราชุปิโมทัมมานาอภิกามุภิกุณสมิติวนาอาทาคุณปทานาคาเวสลาสหตาชกากัมพลสตราอากูปยคาทายาติพิยามุนาตตาราธาจะอากูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปคสมิติวนาเยนาคาราเชสหสหรันติติปาติชาปเกวิสุทาชคุเวหายาสเตวนามัจปตาจิตราสุปนาอิติตสนามังอภยันตาทานาคราชานามาสีสุปนาโตเขมมะกาสิพุโทสนะหิวาจาหิอุปวายันตานาคาสุปนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิราหเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธาเว อสุราธานเวคสะเวปาจิติสุจิติตาปหาราโทนมุจิสหสาจันตาภริปุตานังสเพเวโรจนามกาสนาหิตวาปลิงเสนังราหุปราหุพัทภูปะขมุงสมโยธานิปันทันเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยจะทะตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยาสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายาสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุณสมิติวนังเวนทูจะเทวาสาลีจะอาสอาสมาจตุเอยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขัตตานิปุรกิตวะอาคูมันทวลาหกาวสุนาวาสโวเสโตสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสถากายาสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุณสมิติวนาอาทาคูสาภูเทวาชาลมคีสิขาริวะอริตกาจโรชาจะอุมาอุปานิพาติโนวรุณาสหธรรมาจะอตุตาจะอเนชกาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุภิกุณสมิติวนา สมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาคิทาปสุติกาอาคูอาคูมโนปสุติกาอาทาคูหริโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสสิโนโมทัมมานาอภิกามุภิกุณสมิติวนาสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสสหโอทาตคายหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณะสทามาตาหารคชามิสกาเจยาสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยติสาภิวาสติทัสเสเตทัสถากายาสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุณสมิติวนาเขมิยาตุสิตายามากัตกาจยาสสิโนสัมพิตกาลมาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอากูอาทัคุปรานิมิตาทัสเสเตทัสถากายาสเพนานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสติโนมุทัมมานาภิกามุภิกุณสมิติวนา สัทเถเตเทวนิกายาสเพนานาตวันนิโนนามันวายนะอาคันชุงเยจันเยสเสสาสหาปาวุทชาติมาคีลังโอคเตโอคตินมนัสวังทะเคโมคตรังนาคังจันทวาสิตาติตังสุภามหมาปรมาโตจัปุตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจัสุปคสมิติมนังสหัสพัมหมโลกานังมหาปมมาปิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยาสติโสทัสเสสะอิสระอากูปเจกวสวัติโนเตสัญจมัตโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอวิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเกมาราเสนาภิกามิปัสสกานาสมัติยังเอตาคานาถาพันธถาลาเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเรธรรมาโวมุญเจทโคจินังอิติตถมหาเสโนกนาเสนังอเปสยิปนินาตลมหาจาสรังกตวานเพระวังยถาปวุสโกเมโกธนยโตสวิชุโกตถาโสปฏิทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจาสัพพังอภิญญายะวะวะกินวาจจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสวเกสัสเนรเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวะพุทธัสสะสาสนังวีตระเคหิปกามุงเนสโลมาปิอินชยุงสพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสสิโนโมตันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวะโสจาภูเพจกตาวุญญาตาอัตตสัมมาปณิจิตาเอตมังคลมุตตมังพาหุทัจจันจสิปปัจจายวินัยโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจยวาจะยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุวัฏานังพุทธทารัสสังคโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนาวชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังอารติวิรติปปามัชปานาจะสัญญโมอปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจนิวาโตจะสันตุทีจักตัญญุตา กาเลนะธรรมสวนังเอตมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจัสสะสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากัจจาเอตมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานัทสนังนิพพานาสาชิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธสโลกธรรมเมหิจิตตังยสนกปติอโศกังวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาติสานิกตวานาสัพพธรรมปราชิตาสัพพทโสติงขฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่ สิบสอง บทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสัมมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยะทัชคาสกยามุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยังพุทธเสโทปริวานิยิสุจิงสมาธิมานันตินันตาริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิจติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุกลาอาตาสตังปสัทธาจตาริเอตนิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตาสสวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามัสสะธานิเหนานิกามิโนโคตมัสสะสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิหายหะรัตถามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตาจิตตายติเกภวสมิงเตขินปิชาอวิลุลหิชันธานิพันติตีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทที่ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวะอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตาทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคณโวนะมาโรสหโปมหมุนาชิตังอปชิตังกยิลาตถารูปสัจจันตุโนบทที่ สิบสี่ บทสวดเกปุตตสูตรภาสิตมิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตตุเมมาอนุสเวนะมาปรัมมาปรายามาอิติกิรายามาปิตกสัมปทานเนนะมาตะกเหตุมานายคเหนะมาอาการะปริวาตเกนะมาทิฏฐินิจานะคันติยามาภปรูปตายามาสมโนโนคารุยถาตุเมเหอัตนาวาชาเนยถาอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาสวัจจาอิเมธรรมาวิญญูคารหิตาอิเมธรรมาสมตตาสมาธินาอาหิตายาตุขายสังวัตันติอัตตุเมเหปชเหยาตายาธาตุเมอัตนาวาชาเนยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนาวจาอิเมธรรมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธรรมาสมตตาสมาธินาหิตายาตุขายสังวัตันติอัตตุเมเหอุปสัมปชะวิหาเลยาธาติ บทที่ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปเนยติชีวิตมปมายุงชารุปนิตาสนสันติตานาเอตังพยามรเนเปกมาโนปุญญานิกเยลาธาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมปมายังชารุปนิตาสนสันติตานาเอตังพยังมรเนเปกมาโนโลกามิสังปจเยสันติเปโคโยทกายเยนะสังยโมวาจายอุทเจตสาตังตัสเปตัสสะสุขายโหติยังชีวมโนปโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุกมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงกัจจติธรรมจาริสเพสังขารานิจาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินตติทุกเขสมโควิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินตติทุกเขสมโควิสุทธิยาสเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินตติทุกเขสมโควิสุทธิยา บทที่ สิบหก บทสวดอปันนกชาดกอปันนกถามนะเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตาทัญญายาเมธาวิตังคเทยาปนกังพะหุงเวสรนังยันติปปตานิวานานิจะอารามรุคัจเจตยานิมนุสาพยาตจิตาเนตังโคสรนังเขมังเนตังสรมุตตมังเนตังสรมาคมาสัพพตุขาภมุจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขสัจจะอาติกมังอริยัญจะทังขยังทุกขูปะสะมะคังมินัง เอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรมาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทที่สิบเจ็ดบทสวดพระเทกรัตตคาถาอติตังนามขเมยะนปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะตติตัมปหินันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุปรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเจวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันทิตังตังเวปเตกระโตติสันโตอาจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่ สิบแปด บทสวดพิณหปัจเจเวคณปาฐะแปลชรามธัมโมหิชรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสโกหิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมาปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกลิสามิกาลยานังวาวาปกังวาตาสทายาโทปวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจานิทุกขา ภยปัตตาจานิภยา โสกปัตตาจานิโสกา โหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจาเมหิสัมปตังปุญญาสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังตทันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุกัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังปทามิสัพโส บทที่ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธมยังปฏิทานคาถาโยภนามเสยาเทวตาสันติวิหารเวสินีทุเปคะเรโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตาโสติงกโลเตทวิหารมันตะเลเทราจมัจจานวกาจภิกโวสารามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจเทสานิกมาจอิสระสปานภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันตสัมภวาสังเสทชาตะอาทโววปาติกานิยานิกังธรรมาวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสกโลตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธรรมตราจปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอาเมรคตุสธัมโมสเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทาคาถาแปลพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สี่หันธรรมยังปฏิทาคาถาโยพนามเสปุญญสิทานิกตสายานานานิยานัญญานิกตานิเมเตสัญจปกิโนหนตุสตานาตาปมานกายเยปิยาหุนาวันตาจามยังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจปยทิฏฐาวาอัญเยมัจจตเวลิโนสตาติทันติโลกสมิงเตภูมาจตุโยนิกาบัญเจกาจตุโวกาลาสังสลันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวสยุง มยาทินานะปุญญาณาอนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสทาโหนตุอเวลาสุขชีวิโนเหมะปันทันจะปปนตุเตสาสาสิจตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้พระเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ บุญกุศลทั้งหลายบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้ส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขภละเถิดขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านครับสาธุ